นายเลอพงษ์ทับทิมแสน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทะเมนชัย และประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี
ผมนายเลอพงษ์ทับทิมแสนผู้อำนวยการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทะเมนชัย ในนามคณะครูนักศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขันนักกีฬาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทะเมนชัยได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาโครงการ กีฬาส่งเสริมสุขภาพสกรเกมครั้งที่เก้าโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาและผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สอง เพื่อฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สาม เพื่อให้นักศึกษาและผู้เข้าร่วมกิจกรรมหันมาสนใจการกีฬา สี่ เพื่อให้นักศึกษาและผู้เข้าร่วมกิจกรรมรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ และเสริมสร้างความสามัคคี กีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันประกอบด้วยกีฬาสากลสามประเภท ได้แก่ฟุตบอลวอลเลย์บอลและเปตอง กีฬาพื้นบ้านสามประเภทได้แก่วิ่งกระสอบตีกอล์ฟคนจน และสวมกางเกงโดยไม่ใช้มือนอกจากนั้น ยังจัดให้มีการประกวดขบวนพาเหรดกองเชียร์และการขับร้องเพลงลูกทุ่ง เพื่อให้การแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาท และกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาโครงการกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ สกรเกมครั้งที่เก้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผอ.เลอพงษ์ทับทิมแสนค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทะเมนชัย ประธานคณะกรรมการจัดการการแข่งขันกีฬา ท่านชยกิจยินดีสุข นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองบัววง ท่านรองนายกเทศบาลตำบลพะไลค่ะ ท่าน อนาคตผู้กำกับลำทะเมนชัยนะคะ แล้วก็คุณครูคณะครูทุกๆท่าน นักกีฬาทุกๆคน และก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเปียนุชยินดีสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตเจ็ด วันนี้นะคะฟุกก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา โครงการกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ สกรเกมครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในวันนี้ก็รู้สึก เห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นนักกีฬา เห็นนักศึกษาทุกคน เห็นคุณครูทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันอย่างใกล้ชิด เยาวชนไทยเนี่ยเริ่มเข้าไปอยู่ใกล้กับยาเสพติดมากขึ้น ทางพรรคเพื่อไทยเองนะคะ โดยคณะการนำของท่านสสทุกคนนะคะ เราก็พยายามที่จะปราบปรามยาเสพติดให้อยู่หมัดนะคะ คือเราให้มีการแข่งขันกีฬาเนี่ยจะทำให้ทุกคนนะคะ มีจิตใจมาเล่นกีฬามาออกกำลังกายมาทำงานร่วมกัน มาอยู่เป็นกลุ่มเป็นคณะก็จะทำให้เราห่างไกลจากยาเสพติดไปในที่สุดนะคะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ไม่ว่าเราจะชนะหรือเราจะแพ้ขอให้ทุกคนมั่นใจว่าวันนี้เราชนะใจตัวเองแล้ว เราทำดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคน เข้าใจเป็นกำลังใจให้ตัวเองส่วนฟุกนะคะ ก็วันนี้พาลูกสาวมาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะเพิ่งผ่านวันเด็กมา ก็ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพร่างกาย เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็กลับมาแล้วนะคะ ไม่ว่ารักษาสุขภาพกายแล้วรักษาสุขภาพใจด้วยนะคะ ให้เราหันมาเล่นกีฬากันเยอะๆ ทุกคนจะได้มีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะฟุกก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็สนับสนุนการแข่งขันกีฬา แล้วก็วันนี้ขอบคุณทางโรงเรียนเมืองยางศึกษานะคะ ที่ได้นำวงโยธวาทิตนะคะ มามาร่วมด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้วันนี้ออกมาอย่างสวยงามที่สุด นักกีฬาในสนามร้อนไหมคะ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ บัดนี้ได้เวลาอันมงคลเลิกแล้วดิฉันขอเปิดการแข่งขันกีฬาโครงการกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ สกรเกมครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ ขอบคุณค่ะ
สาม สอง หนึ่ง เปิดงานค่ะ ค่ะดิฉันค่ะในนามของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลำทะเมนชัยนะคะขอขอบพระคุณท่านสสปิยนุชยินดีสุขค่ะท่านชัยกิจยินดีสุขนะคะนายกเทศมนตรีตำบลหนองมะวงท่านเหมือนไทยน้อยนะคะท่านตัวแทนจากสภ.ลำทะเมนชัยนะคะคณะครูจากกศนเมืองยางกศนชุมพวงนะคะที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการกีฬาและส่งเสริมสุขภาพสกรเกมครั้งที่เก้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะและคณะผู้จัดนะคะที่บริเวณเต็นท์อำนวยการเพื่อรับชมการเดินสวนสนามของคณะนักกีฬาค่ะ